เรียกได้ว่าช่วงที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะคะ ประเทศญี่ปุ่นต้องเผชิญกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่มากกว่าปกติค่ะ เพราะว่าตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ญี่ปุ่นเกิดแผ่นดินไหวไปแล้วมากกว่า 1,000 ครั้ง สร้างความแตกตื่นให้กับผู้คนเป็นอย่างมาก และยิ่งทวีความวิตกกังวลมากขึ้นไปอีกนะคะ เมื่อมีการนึกไปถึงคำทำนายที่เกี่ยวกับภัยพิบัติจากมังงะของเรียวทัตสึกิ ผู้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นนอสตราดามุสแห่งญี่ปุ่นที่ทำนายนะคะว่าญี่ปุ่นจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงและเกิดคลื่นยักษ์ถล่มที่สูงกว่า 3 เท่าของที่เคยเกิดในปี 2011 ค่ะ ซึ่งจะเกิดในวันที่ 5 กรกฎาคม 2025 ก็ทำให้ผู้คนเนี่ยยิ่งแตกตื่น และเรื่องนี้ก็ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์เป็นวงกว้าง ในขณะที่อาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสเองก็ได้มีการโพสต์ข้อความที่อ่านแล้วขนลุก เรื่องราวจะเป็นยังไง ติดตามได้จากคลิปนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ จากกรณีที่ช่วงนี้นะคะ ประเทศญี่ปุ่นได้เกิดแผ่นดินไหวเพิ่มขึ้นกว่าปกติ โดยสำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่น ตรวจพบการเกิดแผ่นดินไหวเพิ่มขึ้นกว่าปกติเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ และจนถึงปัจจุบันค่ะ ญี่ปุ่นได้เผชิญกับเหตุแผ่นดินไหวมาแล้วไม่ต่ำกว่า 1,000 ครั้ง โดยแผ่นดินไหวเกือบทั้งหมดเกิดขึ้นบริเวณหมู่เกาะโทคาระทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งตัวเลขนี้นะคะทำสถิติสูงสุดนับตั้งแต่ปี 1995 ค่ะ และล่าสุดวันที่ 4 กรกฎาคม สำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานด้วยว่าประเทศญี่ปุ่นยังคงเกิดแผ่นดินไหวในทะเลนอกชายฝั่งหมู่เกาะโทคาระ จังหวัดคาโกชิมะ ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศญี่ปุ่นต่อเนื่อง ซึ่งวันที่ 3 กรกฎาคมมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นแล้วทั้งหมด 1,001 ครั้ง จากในจำนวนแผ่นดินไหวมากกว่า 1,000 ครั้ง มีอยู่ 3 ครั้งค่ะที่ระดับความรุนแรงอยู่ที่ 5 ตามมาตราวัดญี่ปุ่น ซึ่งเป็นระดับที่ประชาชนไม่สามารถทรงตัวได้แผ่นดินไหวทั้ง 3 ครั้งที่รุนแรงระดับ 5 ลบนั้นนะคะ มีขนาดเฉลี่ย 5.0 ถึง 5.5 แมกนิจูดค่ะ สำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นรายงานด้วยนะคะว่าแผ่นดินไหวเพิ่มขึ้นรอบๆเกาะอาคุเซกิและเกาะไคโฮค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะโทคาระ ตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายนเวลา 6 นาฬิกา จนถึงขณะนี้นะคะมีแผ่นดินไหวระดับความรุนแรง 1 ขึ้นไปเกิดขึ้นแล้ว 1,151 ครั้งแล้วค่ะ ซึ่งเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 3 กรกฎาคมเวลาประมาณ 16:13 น.นะคะ เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 5.5 แมกนิจูด ความรุนแรงระดับ 6 ลบค่ะ ตามมาตรวัดญี่ปุ่น บริเวณหมู่บ้านโทชิมะ ถือเป็นแผ่นดินไหวรุนแรงที่สุดในเหตุการณ์นี้ค่ะ โดยทางการหมู่บ้านโทชิมะได้มีการอพยพผู้ที่ต้องการจะออกจากเกาะแล้วนะคะ ซึ่งผู้อพยพเนี่ยจะเข้าพักพิงในที่พักเมืองคาโกชิมะ ที่ทางการจัดเตรียมเอาไว้ให้ ทางการได้มีการกำหนดระยะเวลาอพยพไว้ที่ 1 สัปดาห์ค่ะ แต่ว่าจะพิจารณาขยายเวลาออกไปขึ้นอยู่กับสถานการณ์แผ่นดินไหวด้วย และเหตุการณ์แผ่นดินไหวดังกล่าวนี้เองนะคะทำให้ผู้คนเนี่ยตื่นตระหนกแล้วก็วิตกกังวลเป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็ทำให้หลายคนนึกย้อนไปถึงคำทำนายของเรียวทัตสึกิ นักเขียนวัย 70 ปี จากหนังสือการ์ตูนหรือมังงะเรื่อง TheFutureIsaw หรือแปลว่าอนาคตที่ฉันมองเห็น ที่มีการบอกเล่าเรื่องราวความฝันลักษณะคล้ายกับคำทำนายนะคะ ซึ่งหลายคำทำนายเคยเกิดขึ้นจริงมาแล้ว จนมารอบนี้ที่คนพูดถึงแล้วก็กลัวว่ามันจะเกิดขึ้นจริงอีกครั้ง กับคำทำนายที่ว่าญี่ปุ่นจะเกิดภัยพิบัติร้ายแรงในวันที่ 5 กรกฎาคม 2025 ค่ะ โดยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าคำว่ามังงะเป็นภาษาญี่ปุ่นที่ใช้เรียกการ์ตูนที่มันเป็นช่องๆค่ะ โดยมังงะเรื่องที่ถูกพูดถึงนี้นะคะมีชื่อว่าวาตาชิกะมิตะมิราอินะคะหรือว่า TheFutureIsaw ถ้าแปลตรงๆก็อย่างที่บอกค่ะว่าแปลว่าอนาคตที่ฉันมองเห็นค่ะ ถูกเขียนขึ้นโดยเรียวทัตสึกิที่ถูกขนานนามว่าเป็นนอสตราดามุสแห่งญี่ปุ่นค่ะ โดยหนังสือเล่มนี้ได้เผยแพร่เป็นครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมปี 1999 ค่ะ โดยเรียวทัตสึกิได้เขียนบันทึกเรื่องราว 15 ความฝันของเธอที่มีลักษณะคล้ายกับคำพยากรณ์ไว้ในสมุดบันทึก และหลายเหตุการณ์ในนั้นก็เกิดขึ้นจริงภายหลัง และที่บอกนะคะว่ามังงะเรื่องนี้เนี่ยได้รับความสนใจแล้วก็ถูกยกให้เป็นหนังสือคำทำนายอนาคต ก็เพราะว่าเนื้อหาในมังงะเตือนว่าจะเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ในเดือนมีนาคม 2011 ค่ะ ซึ่งมันก็ตรงกับที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 9.0 และเกิดสึนามิในภูมิภาคโทโฮคุ เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2011 แบบพอดีค่ะ อย่างไรก็ตามในการพิมพ์ซ้ำฉบับสมบูรณ์ของมังงะเล่มนี้ในปี 2021 นะคะ ได้มีการเพิ่มคำบรรยายในคำนำและก็คำนิยมค่ะว่า ภัยพิบัติครั้งใหญ่จะเกิดในเดือนกรกฎาคม 2025 โดยเฉพาะความฝันที่ทัตสึกิเขียนว่าเธอเห็นรอยแยกใต้ทะเลระหว่างญี่ปุ่นกับฟิลิปปินส์เปิดออกค่ะ และจะเกิดคลื่นสึนามิที่สูงกว่าตอนเกิดที่โทโฮคุในปี 2011 ถึง 3 เท่าด้วยกัน ที่คลื่นยักษ์นี้นะคะซัดขึ้นฝั่งแล้วก็เห็นทะเลเนี่ยเดือดพล่าน โดยทัตสึกิฝันถึงเหตุการณ์นี้ขณะเดินทางอยู่ในประเทศอินเดีย ก่อนที่จะฝันแบบเดียวกันอีกครั้งในเวลา 4:18 น.ของวันที่ 5 กรกฎาคม 2021 ค่ะ ทำให้ประเด็นนี้นะคะก่อให้เกิดความวิตกกังวล แล้วก็ถูกหยิบขึ้นมาพูดคุยในโลกออนไลน์ แถมยังส่งผลกระทบกับเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยค่ะ เพราะยิ่งคนได้รู้เรื่องของทำนายที่ว่านี้แล้ว ก็ได้มีการยกเลิกทริปเที่ยวญี่ปุ่นกันเพียบเลยล่ะค่ะ ทำให้ในวันที่ 3 กรกฎาคมทางหัวหน้าฝ่ายสังเกตการแผ่นดินไหวและสึนามิของสำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นนะคะ ต้องออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวระบุค่ะว่าข่าวลือเรื่องแผ่นดินไหวใหญ่ที่บอกว่าจะเป็นอภิมหาแผ่นดินไหวนั้น ไม่ได้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มารองรับ และเป็นเพียงเรื่องโกหก อีกทั้งยังไม่มีเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ใดที่สามารถคาดการณ์แผ่นดินไหวได้อย่างแม่นยำ ทั้งในแง่ของเวลาพิกัด หรือแม้แต่ขนาดของแรงสั่นสะเทือน เจ้าหน้าที่ย้ำด้วยนะคะว่าประชาชนเนี่ยควรจะรับรู้ข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานทางการ และไม่หลงเชื่อข่าวลือที่ไม่มีแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือค่ะ และถึงแม้ว่าทัตสึกิเนี่ยจะออกมาเปิดเผยภายหลังด้วยนะคะว่าวันที่ 5 กรกฎาคมนั้นเป็นเพียงวันที่เธอฝันถึงเหตุการณ์ในปี 2021 ไม่ใช่วันที่จะเกิดภัยพิบัติ ซึ่งข้อมูลบางส่วนอาจจะเกิดจากความผิดพลาดของสำนักพิมพ์ค่ะ แต่ท้ายที่สุดก็ไม่สามารถที่จะหยุดข่าวลือว่าจะเกิดภัยพิบัติในวันที่ 5 กรกฎาคมนี้ไปได้ เพราะว่าถ้าจะให้พูดถึงคำทำนายของเรียวทัตสึกิที่เกิดขึ้นไปแล้วก็มีอยู่หลายคำทำนายด้วยกันค่ะ ทั้งการเสียชีวิตของเฟรดดีเมอร์คิวรีนักร้องและนักแต่งเพลงชื่อดังชาวอังกฤษ เหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่โกเบปี 1995 แผ่นดินไหวและสึนามิที่โทโฮคุปี 2011 การเสียชีวิตของเจ้าหญิงไดอาน่า การระบาดของโควิด -19 และยังมีอีกหลายคำทำนายที่ยังไม่เกิด และอันที่ใกล้ที่สุดนะคะก็คือวันที่ 5 กรกฎาคม 2025 นี่เองค่ะ อย่างไรก็ตามก็ได้มีข้อมูลจากหนังสือพิมพ์รายวันญี่ปุ่นนะคะที่ได้เปิดเผยว่าเรียวทัตสึกิเจ้าของมังงะคำทำนายนี้ ได้เขียนจดหมายตอบดราม่าปมคำทำนายหายนะสยองโลกค่ะว่า ฉันสังเกตทัศนคติของผู้ชมมาตั้งแต่ต้นปี ฉันตระหนักดีถึงเรื่องนี้ มีความตระหนักอย่างถ่องแท้ถึงการป้องกันภัยพิบัติ และตระหนักดีว่านี่เป็นสถานการณ์ที่ร้ายแรงมาก ในทางกลับกันเมื่อพิจารณาถึงการแพร่กระจายของเนื้อหาเกี่ยวกับความฝันที่ทำนายอนาคตอย่างแพร่หลาย สิทธิในการตีความควรปล่อยให้เป็นดุลยพินิจของทุกคน และมีข้อควรพิจารณาที่สำคัญ คือความเห็นของผู้เชี่ยวชาญ หลีกเลี่ยงการรับอิทธิพลจากข้อความมากเกินไป และดำเนินการในลักษณะที่เหมาะสม และนั่นแหละค่ะก็เป็นที่มานะคะที่ทำให้ในโลกออนไลน์เนี่ยมีการหยิบยกประเด็นนี้ออกมาพูด พร้อมกับมีการแสดงความกังวลใจกลัวว่าคำทำนายดังกล่าวนั้นมันจะเป็นความจริง ในขณะที่เมืองไทยบ้านเราเองหลายคนก็ได้ส่งกำลังใจให้กับคนญี่ปุ่นค่ะ ขออย่าให้คำทำนายนั้นเป็นจริง แต่ในขณะเดียวกันนะคะก็ได้มีความเคลื่อนไหวของฝั่งอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสที่คลุกคลีอยู่ในวงการของเรื่องลี้ลับค่ะ ได้มีการโพสต์ผ่าน Facebook ดูดวงตรวจกรรมแบบจิตสัมผัสกับอาจารย์โอเล่ที่อ่านแล้วเนี่ยชวนขนลุกค่ะว่า กำลังมา อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าจะมีความเกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์ของประเทศญี่ปุ่นหรือไม่ แต่ว่าที่แน่ๆค่ะโพสต์นี้เนี่ยมีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันก็คือขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ อาทิ ค่ะอาจารย์ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัย อนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขังความทุกข์หรือความทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ และอนัตตาความไม่ใช่ตัวตน เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาของชาวโลก กัมมุนาวัตติโลโก บุญกุศลเท่านั้นที่จะนำพาให้พบเจอหรือรอดพ้น สติจงอยู่กับตัว ขอให้ทุกคนปลอดภัย หมายถึงภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นหรือเปล่าคะอาจารย์ ขอให้จากมากเป็นน้อย จากน้อยเป็นศูนย์นะคะ สาธุ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ขอให้ทุกๆคนแคล้วคลาดปลอดภัย หรือถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ขอจากหนักเป็นเบา สาธุ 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 อย่างไรก็ตามนะคะ ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ขอส่งกำลังใจแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย เช่นเดียวกับคอมเมนต์ของชาวเน็ตด้วยแล้วกันค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA กันด้วยนะคะ แต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย